สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับแม่ดาด้านะคะ ในกิจกรรมส่งเสริมการฟังค่ะ วันนี้แม่ดาด้าก็มีนิทานสนุกๆนะคะ มาอ่านให้น้องๆฟังกันเช่นเคยค่ะ นิทานเรื่อง นี่นะคะ รันใจร้อนไม่ยอมรอ ทานภาพ สร้างเสริมทักษะนิสัย เขียนโดยกุมารแพทย์พัฒนาการและพฤติกรรม คุณหมอสาวภาเลี้ยงลูกเชิงบวก แพทย์ผู้เชี่ยวชาญการเลี้ยงลูกเชิงบวก
ครอบครัวเรามีคุณพ่อ คุณแม่ มีพี่ริน และก็น้องรันค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน เก็บของไปเที่ยวสวนสนุกกันนะจ๊ะลูกๆ อย่าลืมเอาหมวกไปด้วยนะจ๊ะ
เย่เย่จะได้ไปเที่ยวแล้ว เราจะเจออะไรที่สวนสนุกบ้างนะ รันดีใจจังเลยค่ะคุณแม่ โอ๊ย เจ็บจังเลย
อุ๊ย แย่แล้ว รันไปชนคนอื่นล้ม ขอโทษน้องนะลูก
ขอโทษค่ะ
ลูกจ๋าเวลาซื้อตั๋ว เราต้องเข้าคิวนะลูก การที่หนูใจร้อนอยากได้ตั๋วเร็วๆ ทำให้ลูกไม่สนใจคนที่รออยู่ก่อน ลูกก็เลยเบียดชนคนอื่นล้ม แม้ว่าลูกจะไม่ตั้งใจทำให้เขาเจ็บก็ตาม แม่คิดว่าเขาน่าจะตกใจและเสียใจ ที่ถูกแซงคิว ลูกต้องมาต่อแถวตรงนี้นะคะ
ขอโทษค่ะคุณแม่
ดีมากจ้า
คุณแม่คะ หนูอยากถือตั๋วเองค่ะ
ระวังลูก โอ้ย
อุ้ยตั๋วขาดเลยค่ะคุณแม่
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่ลองไปคุยกับพนักงานก่อนก็แล้วกัน ว่าถ้าตั๋วขาดเนี่ยจะเข้าได้หรือเปล่า
รันเสียใจ
ขอบใจนะคะ ที่หนูช่วยแก้ปัญหาให้พวกเรา พี่คะ พวกเรามีตั๋วแบบนี้ไม่ทราบว่าจะอนุญาตให้เข้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เย้
ม้าหมุนค่ะคุณแม่ หนูจะเล่นม้าหมุน คุณแม่คะ หนูจะเล่นม้าหมุน
แม่รู้ว่าหนูอยากจะเล่นมากเลย แต่ลูกเห็นไหมว่ามีคนเข้าคิวอยู่ ลูกลองคิดดู ว่าจะยืนเข้าคิวหรือจะตัดหน้าคนอื่นจ๊ะ
หนูต่อคิวดีกว่าค่ะ เดี๋ยวคนอื่นมาก่อนเขาจะเสียใจค่ะ
เก่งมากเลยจ้า
แม่คะหนูร้อนจังเลย แดดร้อนมาก หนูร้อนจังเลย
หนูร้อนงั้นหนูก็หยิบหมวกมาใส่สิจ๊ะ
คุณแม่คะ หนูไม่ได้เอาหมวกมาด้วยค่ะ
แย่จัง ลูกต้องทนร้อนหน่อยแล้วล่ะ
หุย เราน่าจะตั้งใจฟังที่คุณแม่บอก จะได้ไม่ต้องทนร้อนแบบนี้ หุย ร้อนจังเลย
แม่คะซื้อไอศกรีมให้หน่อยค่ะ ได้จ้ะลูก มา ไอศกรีม2แท่งมาแล้วค่ะ เด็กๆ
หนูจะกินไอศครีม หนูจะกินไอศครีม หนูจะกินไอศครีมค่ะ
รัน ลูกอยากได้ไอศกรีมเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ ไม่แย่งคุณแม่ดีกว่า เดี๋ยวให้คุณแม่แบ่งให้เอง ถ้าเราแย่ง ถ้าไอติมตกอดกินเลยนะ เหมือนตอนที่ตั๋วขาดตอนเช้าไง รันคิดออกแล้ว หนูขอโทษค่ะคุณแม่ หนูจะไม่แย่งของจากมือคุณแม่อีกแล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวไอติมจะหก เหมือนเมื่อเช้าที่ตั๋วขาดเป็นสองท่อนค่ะ
รันก็ได้เรียนรู้ที่จะไม่ใจร้อน รู้จักเข้าคิว ไม่แย่งของจากมือคนอื่น แถมยังอดทนกับแดดร้อนๆด้วยนะคะ แม่ดีใจที่ลูกไม่หงุดหงิดเวลาที่แม่สอน และรู้จักยอมรับในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดไปนะจ๊ะ หนูรักคุณแม่ รักพ่อ แล้วก็รักน้องด้วยค่ะ
ก็แม่รักหนู หนูก็ต้องเชื่อฟังคุณแม่สิคะ
แม่รักลูกที่สุดเลยค่ะ
จบแล้วนะคะเด็กๆ สำหรับนิทานที่แม่ดาด้านำมาเสนอในวันนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย เด็กๆเห็นไหมคะว่าในนิทาน จะแสดงถึงการควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะคะ ความใจร้อน ความวู่วาม หรือทำอะไรไม่ค่อยคิด จะทำให้เกิดผลกระทบตามมานะคะ ความใจร้อนทำให้เด็กวู่วาม ทำอะไรไม่ค่อยคิด เกิดข้อผิดพลาดได้ง่าย เด็กต้องเรียนรู้การควบคุมอารมณ์ พ่อแม่ที่มีเหตุผล ควบคุมอารมณ์ตนเองได้ดี จะช่วยให้ลูกผ่านช่วงวัยนี้ไปได้ไม่ยากค่ะ 1. หากลูกไม่ค่อยสนใจฟัง พยายามมองหน้า สบตา และบอกกับลูกว่าเราต้องการให้ลูกทำอะไร เช่น เอาหมวกใส่กระเป๋า เพื่อใช้ตอนแดดร้อนนะคะ กรณีที่เด็กพูดเก่ง ให้ใช้วิธีกระตุ้นให้ลูก ร่วมคิดแทนการบอก เช่น น้องรันคิดว่าเราต้องเอาหมวกไปไหมคะ และเพราะอะไรคะ การดึงลูกมาร่วมคิดในเรื่องที่เขาต้องรับผิดชอบ ทำให้ลูกจดจำได้แม่นยำกว่าที่เราบอกค่ะ
กิจกรรมส่งเสริมการฟังนิทานในวันนี้สนุกกันไหมคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการฟังนิทานเรื่องหนูรันใจร้อนไม่ยอมรอ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆครอบครัวที่ฟังนิทานเรื่องนี้อยู่นะคะ
ค่ะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเด็กๆนะคะจะสามารถนำไปปรับใช้นะคะให้ตัวเองมีความใจเย็นมากขึ้น รู้จักการรอคอยนะคะสำหรับวันนี้ แม่ตุ๊กและแม่ดาด้าก็ขอจบการนำเสนอนิทาน ส่งเสริมการฟัง
เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น
ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ และมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย